안 녕 สวัสดีค่ะ
อันยอง สวัสดีครับ
พบกับพวกเราช่องโอติ่ง
โอติ่ง
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้จะมา unboxing เป็น debut single อัลบั้มของ
ไลซัม
LIGHTSUM นะครับ ในชื่อ Vanilla นะฮะ
ใช่ เป็น LIGHTSUM debut single Vanilla โอเค ทำไมวันนี้เราถึงไม่มีกล่อง
ก็ พอดีว่าสั่งรวมกับอีกหนึ่งอัลบั้มที่เราจะ unboxing นะฮะ แต่ว่าของยังมาไม่หมดใช่ครับ
รอติดตามกันได้ อืม
เราติดตามดูว่าเขาเป็นวงไหนฮะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาแกะเลยแล้วกัน
มีมีของแถมของร้านมาด้วย
อืมนี่ของแถมของร้านนะฮะ สมาชิกในวงมีทั้งหมดกี่คน
แปดคนค่ะ
มีใครบ้าง
มีโชวอน ฮินะ ใครคะ นายอง
นายอง จูฮยอน เออ ก็นะครับ ก็สารภาพว่าโอติ่งยังจำไม่ค่อยได้
เราต้องเราต้อง เออ สำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่าวง LIGHTSUM มีความเป็นมายังไง ก็สามารถไปติดตามได้ใน โอติ่งละ
โอติ่งเล่าเรื่อง
<laughs> โอติ่งเล่าเรื่องนะคะ สามารถไปติดตามได้นะคะ ของแถมก็คือรูปแบบจุกๆ รูปแบบจุกๆนะคะ อันนี้ร้านให้มาเนาะ
แปดคนนะ
ต้องแปะร้านไหม อ่ะ แปะร้าน คุณทีชอบใครมากที่สุดคะ
ก็ชอบนายอง นายองนี่เคยออก Produce สี่สิบแปด มาแล้วกับฮันโชวอนนะครับ
อืม คนนี้บ้านนายอง
คนนั้น ใช่ใช่ใช่คนนั้น
อุ้ยเก่งอะ <laughs> โอเคมาแกะกันดีกว่า มันดูมีความแบบเหมือนเป็นแบบว่าลังลังลังไม่ไม่เอาดีกว่า จะบอกว่ามันเหมือนลังกระดาษเลย มันดูบอบบางนิดนึง
อืม มีเหมือนกล่องกระดาษขนมเลย
เออ
ใช่ไหม
ไม่กล้าแกะ เออ Vanilla ไง รู้สึกว่าฉันแกะต้องขาดแน่ๆนายแกะดีกว่า
อิงก็แกะไปสิ แกะได้ไหมเนี่ย
อาเซีย
ก็ระหว่างที่อิงแกะไปก็เดี๋ยว
อ๋อไม่ได้
ผมจะพูดถึงเอาให้ได้นะ
ได้
สมาชิกทั้งแปดคนแบบคร่าวๆแล้วกันนะคนแรกจูฮยอน เป็น main main dancer แล้วก็เป็นหัวหน้าวงด้วยนะฮะซังอานะฮะคนที่สองคนนี้เป็น main rapper นะฮะโชวอน main vocal นายองก็เป็นอีกหนึ่ง main vocal นะฮะ ฮินะ สาวญี่ปุ่นหนึ่งเดียวของวงนะฮะ แล้วก็คนต่อไปยูจอง ยูจองนี่เป็นสาว vocal และฮียอนเป็นสาว vocal เหมือนกัน แล้วคนสุดท้ายจีอัน มักเน่ แล้วก็เป็นแรปเปอร์ด้วย เกิดปี สองพันหก อ่ะ เด็กมากอ่ะ เคยอยู่ค่าย เจ วาย พี ด้วยครับคนนี้
เจ วาย พี คุณลุง
ก็เท่านี้ครับ แปด คนเดี๋ยว ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ไปดูคลิปของเราเหมือนเดิมนะ
โอเค มา แกะมาแล้ว กล่องคือให้ feel เหมือนแบบกล่องบราวนี่อ่ะ กล่องบราวนี่มาก
อืม
แล้วข้างในคือมีแบบตัวปั๊มมาให้ด้วย ตัวปั๊ม เป็นแบบสแตมป์
อันนี้อะไร
ตั๋วปะ ตั๋ว
Debut Single อืม เหมือนตั๋วนะ ตั๋วรถไฟประมาณนั้น อารมณ์ประมาณนั้นเลย ข้างในเป็นอะไร
ขนมหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย น่ารักอะ ชอบสติกเกอร์แบบนี้มากอะ แบบ น่ารักอะ
เป็นสติกเกอร์ลายอะไรบ้างแกะมาดูแกะมาดู
แกะไหม อุ้ย มันน่ารักมากอะ อุ๊บ อ่า นี่ เป็นสติกเกอร์ นี่มีคำว่า LIGHTSUM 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 ก้อนนี้เป็นอะไรอะ
ซังอา นี่ไงมีชื่ออยู่
อืม
ซังอา แล้วก็อันนี้คือวันที่เดบิวต์ซังอา ก็ได้สติกเกอร์ของซังอานะฮะ
อืม เพราะว่ามีหลายชุดแน่เลย
อืมใช่ น่าจะมีสุ่ม เป็นซังอา อันนี้ก็ซังอา ซัง มีสามอันที่มีชื่อนะฮะ
แปะรูปค่ะ
ซังอานี่ แป๊บนึงครับ เปิดโพยครับ อ๋อ คนที่
ที่
คนที่ชอบเล่นกีฬา member ที่อายุเยอะที่สุด แต่ไม่ได้เป็นหัวหน้าวงนะ เป็นคนที่ชอบเล่นกีฬา เคยเล่นกีฬามาแล้วแบบยิมนาสติก กระโดดเชือก ทีบอล ปีนเขา แล้วก็ชอบกีฬาเบสบอล เป็นแฟนตัวยงของทีม เอส เค Wyverns มีความฝันที่อยากจะไปขว้างลูกเปิดสนาม
อ๋อ เคยเห็นคลิปไอ้นี่อยู่ ที่เขาตั้งกล่องอะไรนั้นปะ
เออ ใช่ใช่ใช่ อันนั้นแหละ
อ่ะ ไปต่อดีกว่าเนาะ
ไปต่อเลย มันน่าจะมีรูปทรงรูปสุ่มนะ
นี่ไงรูปสุ่มมาเลย
นี่เป็น
ซังอานะคะ นี่มันลิงก์กับไอ้นี่เลยปะเนี่ย
อืม น่าใช่นะสงสัยเรา
ลิงก์กับสติกเกอร์เลย
เราจะได้แต่ซังอาหรือเปล่าครับเนี่ย
ข้างในก็ยังมีแบบเป็นสติ๊กสแตม
สติ๊ก
<laughs> สติ๊กสแตม เออ อุ้ยนี่มันแบบ เอาไปแปะส่งหาคนอื่นได้ไหมเนี่ย อย่าเลยเสียดาย
นี่ไงมีชื่อบอกเลย อันนี้
เออ ใช่
จะได้จำได้นะ มีใครบ้าง ต่อไปเป็นอะไร
เป็น photobook ปะอัลบั้ม photo album มันเรียกว่าอะไรนะ
อืม
photo album เขาเรียกว่าอะไรวะ photobook
นั่นแหละ photobook อะ นี่เป็น photobook
เออ ส่วนนี้ก็เป็น
photobook นะฮะ
นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้ก็เป็น photobook ขนาดย่อมปะ
ลองเปิดดูซิเปิดเปิดเปิด
Vanilla LIGHTSUM ว้าว <laughs>
เปิดเลยได้ละ นี่คนนี้แหละซังอาซังอามีที่คาดผมนะ
อืม ล่าสุดคือจำแบบสั่งอาไม่ที่คาดผม
ยังจำชื่อน้องๆไม่ได้เลยอ่ะ
โอ
ก็คือวงนี้เกิด้ปี สองพัน
คนที่ทำผมเหมือนรายาเลยอะ
ขึ้นไปหมดเลย เออระยะเออเรียกว่าทรงอะไร
ไม่รู้
ตะขาบอ่ะ
เออ เปียตะขาบบน เออ น่ารักอะคนนี้ชื่ออะไรอะ
ไหนดูสิ ยังเป็นซังอาอยู่หรือเปล่า ซังอาอยู่
อ๋อเหรอ
อืม
คนเดียวกันนะเนี่ย
แค่ไม่มีที่คาดผมแต่ถักเปีย
เออ ใช่ <laughs> เปลี่ยนทรงนี่
ข้างหลังเป็นวิดีโอข้างหลังไงซังอาอืม
อืม
คือหุ่นนะนางแบบมาก
จริง
สูงร้อยหกสิบแปดเซนอ่ะ
อ่านี่ คังโชวอน
หัน
ฮัน ฮันโชวอน
โอ้ย
เออ
ย้อมผมแดงเลย
เข้าธีมสุด
ก็คือโชวอนนี่คือมีประเด็นนะ ตอน
ประเด็นมาม่า
ดราม่า จริงๆต้องได้เดบิวต์กับไอจีวอนมาแล้ว อันดับจริงๆคืออันดับหกนะ แต่ว่านั่นแหละครับ Mnet โดนคดีไปแล้ว
อืมพอโชวอน
แต่ละ เออพูดก่อน
พอโชวอนปล่อยผมแล้วแบบดูเปลี่ยนลุคเลยอะ ชอบอะแต่ว่ามัดผมก็สวยนะแต่แบบดูเปลี่ยนลุคดี
เนี่ยคิมนายองอ่ะ
อืมนอน
น้องน้อง น้องเสียงดีมากเลยคนนี้น้องนายอง ตัวเล็กปุ๊กปิ๊กนะคนนี้ สูงแค่ร้อยห้าสิบสี่เองนายอง ตัวเล็กมาก
ไซมินิ อุ้ยแบบ อย่างนี้ก็น่ารักนะ
วันนี้ละนี่ละนี่ละ
อันนี้เขาเรียงตามอายุปะ นี่อีกคนแล้วปะ
แล้วเรียงตามการเปิดตัวหรือเปล่าหรือเออเรียงตามอายุแน่เลย
นี่อีกคนแล้วปะ
นี่อีกคนแล้วมั้ง ใช่ใช่นี่ อันนี้น่าจะเป็น ฮีนะนะ
อืม
หน้าแบบออกแอบคล้ายแบบนาโกะ หน้าแบบหน้าแบบหน้าแบบดูญี่ปุ่นอ่ะ
เขาเป็นคนญี่ปุ่นเนาะ เป็นคน
เอ๊ะเมื่อกี้ก็พูดไปแล้ว
ก็ใช่ไงก็แบบย้ำให้ผู้ชมรับทราบด้วยกันเนอะ
อ๋อ โอเคโอเค
ไม่แล้วเขาเป็นคนญี่ปุ่นคนเดียวในวงเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นคนเดียวในวงด้วยนะ ญี่ปุ่นเป็นคนญี่ปุ่นคนแรกของค่ายคิวด้วย
อืม
ใช่
นี่คนต่อไปแล้วหรือเปล่า
คนนี้แหละหัวหน้าวง จูฮยอน
จูฮยอน
ใช่ไหม ใช่ใช่จูฮยอน จูฮยอนนี่เต้นเก่งมาก อยู่ค่ายคิวมาเจ็ดปีเลยได้เป็นหัวหน้าวงถึงจะไม่ได้อยู่เยอะที่สุดก็ตาม ก็จบจูฮยอนหัวชมพูแล้ว
นี่เป็นละ อืม
ยูจองนะคนต่อไปยูจอง ใช่ยูจอง หน้าม้าหน้าม้า อืม ยูจองก็สวยนะนี่
น่ารัก อืมคนต่อไป ฮียอน
ฮียอน คนนี้นี่ ไอ้นี่ไงคนที่เล่น figure skating อ่ะ
อ่า
เคยได้เหรียญมาด้วยนะ
ไม่ธรรมดา
เล่นเก่งอ่ะเออเห็นในคลิปเล่นเก่งมาก แล้วแบบความสามารถหลากหลายอ่ะ ร้องเล่นเต้นได้หมดเลย
นี่อ่าอีกคนหนึ่งแหละ ไวไปปะ
อันนี้มักเน่คนสุดท้ายจีอัน
เจียน
เกิดปีสองพันหกฮะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันคนนี้เด็กฝึก เจ วาย พี เก่าก็แรปเปอร์แรปเก่งมาก
ใช่ไหมพี่ โอ้ยรูปรวม ดูเหมือนเป็นรูปเดียวกันแต่ว่าเหมือนให้จับผิดภาพเลย ใช่ปะ เนี่ยจับผิดภาพ
เปลี่ยนแอคนิดหนึ่งนะ
แบบบางคนก็เออ
นี่ไง มือ ไขว้ละ
อืม เหมือนเกมจับผิดภาพเลยไอ้ข้างหลังนี่เริ่มเหมือนเขาเรียกอะไรเกมจับผิดภาพเลย
เออนะ
เออดูเป็นกิมมิกเลย
ไหนอิงลองดิจำใครได้บ้างอิง
อ๋ออันนี้ไม่ละ คนนี้ที่สูงสูงอ่ะ
ที่เราได้การ์ดอะ
<laughs> ชื่ออะไรนะสังอา สังอา โชวอน
ได้แค่สองคนนะฮะ
อุ้ย ฮีนะอยู่ไหนอ่ะ พอทำทรงนี้แล้วฉันจำใครไม่ได้เลยฮีนะคนนี้ปะ
ไม่ใช่นี่นายอง
นายอง นี่ฮีนะ
ไม่ใช่นั่นจีอันเออนั่นน่ะฮีนะใช่
ฮีนะฮีนะ
หน้าแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะ
นี่จูฮยอน
จูฮยอน
เออ
หัวชมพูต้องจำได้แล้วล่ะ
หมดแล้วแล้วข้างหลังก็เป็นเพลง
Vanilla มีเพลงเดียวมีเพลงเดียว
วันนี้ละ
Debut debut single เหลือแผ่นเหลือแผ่น
จบ อ๋อมีแผ่นด้วย
มีแผ่น ถือถืออัลบั้มต้องมีแผ่นดิ
โอ้ยแผ่น เป็นเหมือนขนมเลยเนาะ
กล่องขนมดีนี่
กล่องขนมเออ อันนี้เขียนว่าอะไร
Vanilla ไง
อืมเออ
Vanilla
ดูแบบมีกิมมิคเวอร์ กิมมิค
เหมือนเหมือนโดนัทปะ
เออเหมือนโดนัทเลย
โดนัทหน้าแบบสตรอเบอรี่อ่ะ
อันนี้เรายังไม่ได้เปิดเลย แบบแต่ว่ามันก็เปิดคร่าวๆดูแล้ว
นี่มันมีข้อมูลแต่ละคนเห็นปะ
อืมอ๋อเป็นวันเกิด
ชื่อวันเกิด ชื่อภาษาอังกฤษชื่อภาษาเกาหลีแล้วก็ วันเกิด
วันเกิด นี่ซังอาสองพันสองเดือนเก้าวันที่สี่หรือวันที่สี่วันที่เก้าเดือนสี่ <laughs> เดือนเก้าวันวันที่สี่
เออเรียงเก้านี่สี่ใช่ถ้าเรียงแบบนี้เรียงแบบสากล
ก็โชวอนสองพันสองเดือนเก้าเหมือนกันวันที่สิบหก
ก็คือเรียงตามอายุแหละ
เกิดวันเดียวเกิดเดือนเดียวกันเลย
โชว์
นายองสองพันสองเดือนสิบเอ็ดวันที่สามสิบ ฮินะ สองพันสามเดือนสี่วันที่เจ็ด จูฮยอนสองพันสี่เดือนสี่วันที่แปด
ก็คือวงนี้เด็กมากอะ
ยูจองสองพันสี่เดือนหกวันที่สิบสี่ และ
ฮียอน
ฮียอน อะไรจะแบบฮุยอน โทษค่ะโทษฮียอน
มันก็
ฮุยอนฮียอน
ฮุยฮุย ฮุยยอน
ฮียอน
อ่าไทยๆอ่ะ
สองพันห้าเดือนแปดวันที่หนึ่งอ๋อเมื่อกี้แหละทำไมเลยคนหนึ่ง และจีอันสองพันหกเดือนสิบเอ็ดวันที่สี่อ่า หมดแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ
นะ ด้านผู้ชมกัน
คุณผู้ชมคะ
ต้องเรียกว่านอนอ่ะ
นอน โอเค ค่ะก็จบไปแล้วนะคะการ unboxing
Debut single
ไลฟ์ซ้ำ
Vanilla Debut single Vanilla ของวง
ไลฟ์ซ้ำเออ
LIGHTSUM นะครับโอเคก็ สวยนะครับสำหรับอัลบั้มนี้
อืม
ดูคล้ายๆอารมณ์เหมือนกล่องขนม
กล่องขนมใช่
ก็ดูบอบบางนิดนึงแต่ก็โอเคฮะ
ก็ถือเป็นวงน้องใหม่วงหนึ่งเนาะ
ใช่ครับเพิ่งเดบิวต์ไป
ไหมใช่ ก็ฝากติดตามน้องๆด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามช่องโอติ่งด้วยนะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
ทำเสียงดังพากย์ทำไม
<laughs> เสียงแบบเวลาพากย์กับเสียงพูดจะไม่เหมือนกันนะครับมันจะมีคนละโทน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องโอติ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้อันยอง
อันยอง เพิ่งเห็นว่าข้างหลังเนี่ยมันมีแบบ เหมือนเป็นแบบราศีมาหนึ่งสอง
นี่ไงสติกเกอร์ ไอ้นี่ไงสติกเกอร์นี้
เออ อ๋อ มันเป็นสติกเกอร์ของแต่ละคน
เออ
เป็นกิมมิคสติกเกอร์ของแต่ละคน
ก็นี่ของซังอายเป็นรูปลำโพงของคนอื่น
ใช่ ของคนอื่นก็จะมีแบบเป็นแต่ละรูปต่างกันไป
มี อืม ก็
อืม ก็เพิ่งเห็นนะคะ
นั่นแหละ
นั่นแหละ
เพิ่งเดบิวต์ก็ต้อง ขายของหน่อย
โอเคค่ะ ตัดจบ